ใครที่ปวดเข่าอยู่นะคะ save คลิปนี้ไว้เลยค่ะ รับรองว่าคุณจะได้ผลลัพธ์แบบลูกค้าคนนี้ จิ๊บจะเล่าให้ฟังนะเขาส่งข้อความมาบอกว่า สั่งมาทานแล้วค่ะ เข่าที่ปวดหายแล้วค่ะ จะสั่งเพิ่มนะคะดีจริง การันตีเลย ข้อเข่าดีขึ้น แถมผิวขาวกระจ่างใสด้วย ไอ้ผลลัพธ์แบบนี้นะคะ มันมาจากสูตรลับตรงนี้ค่ะ คือคอลลาเจน type ทู คู่กับวิตามิน ดี สาม เพราะว่าคอลลาเจน type ทู นะคะ มันเป็นคอลลาเจนที่ลักษณะเหมือนกับข้อเข่ามนุษย์มากที่สุด พอเรากินเข้าไปแล้วมันจะเกิดภาวะเรียกว่า homing คือพุ่งตรงเข้าไปที่ข้อเข่า แล้วก็ทำงานคู่กับวิตามิน ดี สาม ซึ่งตัวเนี้ยค่ะ มันจะไปช่วยดูดซึมแคลเซียมส่วนเกินที่ล่องลอยอยู่ในกระแสเลือดนะคะ กลับเข้ามาที่กระดูกทำให้กระดูกเราแข็งแรง ประกอบกับข้อเข่าตรงนี้แข็งแรงขึ้น อาการปวดเข่าก็เลยดีขึ้นได้อย่างชัดเจน แล้วไม่เพียงเท่านั้นในตัว Holista Collagen นะคะ ยังมีวิตามินผิวนี่แบบจัดเต็มเยอะมาก ทั้งแบบส้มสีเลือดนะ มีทั้งคอลลาเจน type วันที่เน้นเรื่องผิวจัดๆเลยนะ แล้วก็มีพวกวิตามินซี antioxidant แบบโอ้โหเป็นสิบสิบชนิด